เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft Skyblock Hardcore กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยที่เราได้ทำการขยายเกาะแล้วก็ปลูกต้นไม้ทำเป็นแปลงปลูกต้นไม้แล้วผมว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาขยายเกาะเหมือนเดิมมาแหละแล้วก็ผมว่าจะลองไปสำรวจไอ้ตรงนั้นดูอะนะตรงนั้นอะก่อนอื่นเนี่ย ผมว่าเราพยายาม craft เป็นอุปกรณ์กันดีกว่า โอเคคุณผู้ชมก่อนจะอะไรเรามาทำสิ่งที่ไอ้ Minecraft Skyblock ที่เขาทำกันนะโอเคใกล้จะมืดพอดีด้วยโอเคขุดก่อนขุดก่อนโอเคตอนนี้เนี่ย pickaxe เราก็ได้พังเป็นที่เรียบร้อยนะไหนขอดูผลประกอบการหน่อยสิได้มา64กับอีก57มันจะพอไหมเนี่ยไอ้ตรงไอ้เกาะนั้นคือเราต้องไปสำรวจแน่นอนนะผมคิดว่าเกาะนั้นไม่น่าจะมีของที่ดีอะที่คิดว่าเราน่าจะมีประโยชน์กับเราอะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันไม่ให้เกาะเรามีอยู่ตรงนั้นหรอกผมเคยไปดูแบบอะไรนะ Skyblock ของคนอื่นที่คนอื่นเล่นกันอะมันจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเกาะอื่นด้วยเป็น biome เป็น biome เลยผมก็งงเขาไปเล่น Skyblock อันไหนกัน <laughs> กูยังไม่รู้เลยโอเคเดี๋ยวผมมี plan ว่าเดี๋ยวผมจะทำเครื่องปั๊มหินใหม่ก็เดี๋ยวเราจะย้ายเครื่องปั๊มหินจากตรงนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ดีไหมจะได้สะดวกเลยแล้วก็ไอ้ดินตรงนี้เนี่ยเราจะได้สามารถถ้ามีเมล็ดเราก็ได้เพาะปลูกอะไรด้วยนะคุณผู้ชมผมลองคำนวณดูเล่นๆที่ว่าเราจะสร้างเป็นแบบนี้ น้ำจะไหลลงมาตรงนี้พอดีนะแล้วพอน้ำมันไหลลงมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เราก็จะมีบล็อกอยู่ตรงนี้นะ ก็จะวางน้ำตรงนี้ โอเคคุณผู้ชม genius เหมือนกันนี่เราเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เราจะขุดไปก่อนแล้วกัน ผมกลัวว่าถ้าขุดลงไปเนี่ยมันจะ เอ้ยเกือบคุณผู้ชมเกือบ <laughs> ถ้าเราขุดตรงนี้อย่าลงสวยอย่าลง สวยอย่าโอเคอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะตอนนี้เนี่ย ตอนนี้บล็อกเราไม่มีใช่ไหม ถ้าบล็อกไม่มีก็ถึงเวลาอีกแล้วคุณผู้ชมช่วงเวลาแห่งการขุดหินมาถึงเวลาแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีก้อนหินอยู่ stack หนึ่งกับอีก26อันอีกครั้งแล้วก็ต้นไม้เนี่ยได้โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมค่อยกลับมาตัดแล้วกันตอนนี้เนี่ยเราต้องไปไอเกาะนั้นก่อนนะผมเอาไป64กับ27นี่มันจะพอไหมวะอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ย เดี๋ยว มึงมาไงเนี่ยหรือว่าผมยังไม่ได้ขุดวะอะไรวะมันมาได้ไงวะขอยืมน้ำตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันเผื่อแบบเราต้องลงไปใต้เกาะนะ64บล็อกจะพอหรือเปล่าเนี่ย กดชิปค้างไว้เลยนะคุณผู้ชมไม่นั้นตายแน่นอน เดี๋ยวนะผมขอทำอะไรที่มันเสี่ยงก่อนนะ ถ้าเราวางน้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็เรา ลงมาตรงนี้ แล้วก็ต่อบล็อกมาตรงนี้ โอเค perfect เราไม่เสียอะไรเลยคุณผู้ชม เปิดกล่องดูดิ โอ้ย melon seed กับ pumpkin เหรอ โอเค สวยอยู่ แล้วเราจะไปเอาน้ำ infinity ยังไงก่อนวะเอาเดี๋ยวกดก่อนดิ โอเค นี่ไงกูว่าแล้ว เฮ้ย โอ้โห เกือบเกือบ ให้เอาทรายก่อน เอาทรายมาก่อน เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีว่าเราจะทำอะไรกันนะ แต่เราต้องเอาทรายไปก่อนอะ ถ้าเราจะเอาน้ำ infinity ถ้าเราไปนรกเนี่ยมันจะมีให้เราหรือเปล่าวะ เรามีpumpkin seed กับ melon seed ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าไอ้ melon seed เนี่ยมันจำเป็นที่สุดนะ เราควร ขุดหินก่อนตอนนี้โอเคคุณผู้ชมขอขุดหินอีกรอบครับ ขอตัดไปตอนที่ขุดหินเสร็จแล้วนะ โอเค ตัดไม่รู้กี่รอบเหมือนกัน เกมนี้มันเป็นเกมเหมือนการขุดหินชัดๆโอ้ยตอนนี้ได้มา48 อันอ่ะฮะ ไปตัดไม้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เหมือนจะทำผิดนะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งครับ ผมไม่บอกเลยว่าผมทำอะไรไป แต่ก็คนน่าจะรู้เลยแหละโอเคผมได้แก้ไอ้นี่ไปที่เรียบร้อยเลยนะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมหาว่าไอ้เหี้ยนี่โกงโอ้ยเล่น Skyblock โกงขอโทษครับผมไม่รู้จะทำไงแล้วครับถ้าไม่ทำจริงๆมันต้องเล่นใหม่อะคุณผู้ชมเข้าใจผมด้วยนะจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเราไม่มีไฟแช็กคือเราสามารถใช้ลาวาเนี่ยล้อมไว้แบบนี้ใช่ไหม จะเอาลาวาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เราจะทำให้มันไหม้ใช่ไหมคุณผู้ชมครับงั้นผมขอตัดไปตอนที่มัน ไหม้แล้วนะ ตอนที่เราสามารถทำประตู Nether ได้เรียบร้อยนะโอเคคุณผู้ชมขอตัดไปคู่ครับแป๊บ <laughs> ในที่สุดครับคุณผู้ชม ผมก็ทำมันสำเร็จสักที <laughs> กูเกือบตายแล้ว โอเค คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ทำเป็นประตูนรกเป็นที่เรียบร้อยเลยนะโอเคเมื่อกี้เนี่ยก่อนหน้าโอ้ยเฮ้ยรู้สึก ดูแมน เมื่อกี้เนี่ยผมฆ่าซอมบี้แล้วก็ drop เป็น potato มาตอนนี้นี่คืออาหารเราก็ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะโอเคตอนนี้เนี่ยผมต้องระวังไอ้พวกนั้นมากเลยเดี๋ยวเวนปิดไปเลยประตูทางเข้าก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิป Minecraft Skyblock Hardcore ของเรานะครับคุณผู้ชมครับถ้าคลิปนี้สามารถทำให้คุณผู้ชมยิ้มได้ผมก็ดีใจครับแล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ